ไม่อร่อยอย่างที่รีวิว ยอมรับเลยค่ะว่าตอนที่เห็น feedback นี้ครั้งแรกพวกเราเสียใจกันมากๆที่รสชาติของน้องๆขนมอาจจะยังไม่ได้ถูกใจลูกค้า
แต่เราก็เข้าใจกันดีเลยค่ะ เพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ขนมของเราก็มีทั้งรีวิวจากลูกค้าที่ชอบและบางรีวิวก็บอกว่ายังไม่ถูกใจ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ปกติเลยค่ะ
แต่สิ่งที่พวกเรากล้า confirm มากๆคือทุกรีวิวที่ทุกคนเห็นเป็นรีวิวจริงทั้งหมดแน่นอนค่ะ เราไม่เคยลบรีวิวใดๆเลยเฉพาะรีวิวที่เป็น
ค่ะ โดย
feedback ให้เราต้องปรับปรุงเราเชื่อว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้แบรนด์เราได้เติบโตขึ้นเลยค่ะ
เพราะเรา
และในส่วนเวลาที่พวกเราเป็นคนทำคลิปรีวิวเองนี้พวกเราก็อยากยืนยันเหมือนกันค่ะว่าเราก็รีวิวมาจากความรู้สึกจริงๆของเราเช่นกันที่แบรนด์นี้เริ่มมาจากความชอบของเราที่กินน้องๆขนมแล้วอร่อย
ตรง ด้วย ทำให้ทุกครั้งที่เราพูดว่าอร่อย มันเป็นความอร่อยที่เราอยากจะไปป้ายยาต่อเพื่อน
แต่แน่นอนว่าพวกเราเข้าใจมากๆค่ะ ว่าความอร่อยของเราก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป เราเลยตั้งใจออกมาหลายๆรสเพื่อให้ตอบโจทย์กับความชอบที่ต่างกันค่ะอย่างรสส้มที่เราตั้งใจให้เป็นรสเปรี้ยวสดชื่น
ๆ ค่ะ
เราก็รู้ดีว่าความเปรี้ยวในแบบของเราก็อาจจะยังไม่ได้เปรี้ยวพอสำหรับบางท่านได้เหมือนกันทำให้ทุกครั้งที่เราออกรสชาติใหม่ๆมา เราจะเป็นการยึดรสชาติที่เราชอบในแบบที่เป็น imyo เป็นพื้นฐานก่อนแล้วก็อาศัยรีวิว
อันนี้เปรี้ยว
feedback ของทุกคนนี่แหละค่ะมาพัฒนาปรับปรุงต่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่ารีวิวมีผลต่อการตัดสินใจซื้อจริงๆ แต่ยังไงพวกเราก็ไม่อยากให้ทุกคนเชื่อรีวิวหรือเชื่อแค่คำพูดของเราทั้งหมดอยากให้ทุกคนมาลองกันเองก่อนรสชาติแบบ
แต่อยาก ว่า
imyo คือใช่สำหรับทุกคนไหมความอร่อยไม่ได้มีแค่แบบเดียวค่ะ
เพราะความ
รสที่บางคนบอกว่าเฉยๆอาจจะกลายเป็นรสโปรดของเพื่อนๆก็ได้นะ